สวัสดีครับพี่น้องพบพ้อกับช่องฟลุ๊คขวัญใจนะครับมื้อนี้เป็นเวลาเท่าใดแล้วบุบ่ตีหนึ่งตีสองแล้วบ่นะครับ ยังบ่ทันได้นอนพอดีมื้ออื่นเข้างานบ่ายนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปให้พี่น้องเราได้เบิ่ง เว้าพื้นว่าเมื่อยบ่เมื่อยบ่แต่ว่ามันก็บ่มีงานใดที่บ่เมื่อยเนาะแต่ก็เราก็ต้องแยกแยะเวลาเนาะพี่น้องเนาะ อ่าทีนี้ก็เลยคิดฮอดก็เลยเออบ่ได้เว้าจากันแล้วบ่ได้เว้าจากันโดนแล้วถ่ายแต่คลิปอิหยังบุเดินตลาดทำอาหารไปซั้นเนาะบัดทีนี้ก็มาตอบคำถามพี่น้องนะครับที่ถามเข้ามาเอาอีหลีเดะตอนแรกผมนึกว่าแต่พี่น้องรู้เบิดแล้วนึกว่าทุกคนรู้แล้วบัดทีนี้เอาไปเอามาอั่นทั้งคอมเมนต์แหน่ทั้งคอมเมนต์นี่คือคอมเมนต์ล่าสุดนะครับเพราะบ่แม่นคอมเมนต์อันเก่าที่ไปเบิ่งนะครับเพราะว่าผมก็ไล่กดหัวใจให้เนาะทุกๆคอมเมนต์ก็จะพยายามไล่กดหัวใจให้แล้วก็อัน inbox ก็คือหลังบ้านก็คือทักแชตข้อความมาแล้วก็โทรมาก็มีแต่ว่าโทรนี่บ่ค่อยคักปานใดโทรนี่โทรน้อยอยู่แต่ว่าข้อความก็จะเยอะคอมเมนต์ก็จะเยอะนะครับที่ถามเข้ามาว่าน้องปายว่าว่าซั้นไปอยู่อั่นสังกัดใดก็จะตอบชัดๆตรงนี้เลยนะครับผู้ลางคนรู้แล้วก็สิรู้เนาะหลายๆคนเชื่อว่ารู้แล้วแล้วก็ยังมีอีกบางส่วนนะครับที่ยังบ่ทันได้รู้ก็สิบอกว่าน้องติดที่สังกัดระเบียบวาทศิลป์นะครับไปเป็นสาวหมอลำวงระเบียบแล้วนะครับเออเห็นนางโพสต์เฟซล่าสุดนี่มั่งว่าครูเปลี่ยนชื่อให้ใหม่เป็นน้องปลายฟ้าว่าเด้อเออชื่อมันดีขึ้นอยู่เออ <laughs> อยู่สาวน้อยมันก็เซอะกะเซิงเนาะอยู่สาวน้อยก็เซอะกะเซิงเอิ้นมันอีแหล่แต่ทีนี้นางนางไปอะนางก็ดูดีขึ้นนะรู้จักแต่งเนื้อแต่งตัวแต่ว่าถ้าเบิ่งก่อนว่าถ้าเกิดออกงานนี่มันสิเป็นอีแนวใดมันสิเป็นอีแหล่คือเก่าหรือมันสิเป็นน้องปลายฟ้าคนใหม่ <laughs> นะครับไปอยู่วงระเบียบว่าซั้นอันอิหยังนะโทรมาบอกแม่ว่าติวีเต้าหยองหล่อมากจั่งซั้นจั่งซี้ก็เลยแซวไปนำแม่แขกเนาะอั่นแม่แท้ๆนางว่าเอ้ยสิบ่ได้ไปตกอั่นสันไอ้ตกหลุมเสน่ห์เต้าหยองแล้วบ่ว่าซั้น <laughs> นะครับคุยกันไปอั่นหว่างเท่าใดหนึ่งวันที่ยี่สิบสามแม่อั่นแม่เลาโทรมาแต่ทีนี้นั่นน่ะตอนโทรมาคือผมบ่ทันว่างรับสายเพราะว่าผมเฮ็ดงานก็เลยว่าเออเลิกงานแล้วก็เลยโทรกลับก็เลยโทรกลับได้คุยกันนะครับนัดมื้อนัดวันกันแล้วพี่น้องนัดมื้อนัดวันอิหยังกันเรียบร้อยแล้วว่าสิขึ้นไปโคราชนะครับแต่ว่าบ่บ่แม่นเดือนนี้ดอกเดือนเดือนใกล้ใกล้นี้แหละนะครับสิขึ้นไปโคราชนะครับว่าไอ้นัดกันกับแม่แม่น้องปายนะครับบอกว่าเออเดี๋ยวสิไปให้กำลังใจมันหลังร้านสิไปแบบว่า บ่บอกบ่กล่าวนะครับ ไปแบบเซอร์ไพรส์นะครับ ไปถ่ายคลิปให้พี่น้องเราได้เบิ่งพร้อม แต่ว่าไม่รู้นะว่าวงนั้นเขาให้ถ่ายคลิปข้างหลังได้หรือเปล่านะครับ ข้างหลังฮ้านหลังเวที เพราะว่าบางทีเราก็ต้อง อ่า อิหยังนะ เขาเอิ้นว่าเคารพ เคารพสิทธิเนาะ อืม เพราะว่าหน้างานเขามันเป็น แบบว่าพวกแดนเซอร์หมอลำเอยแต่งตัวจั่งซี้นะครับ ก็ต้องเบิ่งอีกที แต่เบื้องต้นก็อาจจะไปเซอร์ไพรส์นั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวสิถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเราได้เบิ่งนะครับ บ่ถิ้มบ่ปะนะครับ แต่ว่าตอนนี้คือต่างคนต่างไปทำหน้าที่ก่อนนะครับ มันยังบ่ทันได้ลงตัว เพราะว่าถ้ามันอยู่วง วงเก่านะครับ วงเก่าแบบคือเก่าคือเดิมจั่งซี้ มัน มันบ่ยากนะครับ เพราะว่ามันจัดสรรปันส่วนอิหยังได้อยู่แล้ว แต่ทีนี้เปลี่ยนใหม่มันก็เลยแบบต้องวางแผนใหม่อะไรทั้งหมดจั่งซี้นะครับ ที่จริงนะครับ ออดิชั่นรอบที่ผ่านมานี่ ปีนี้ล่ะ หว่างหั้นนี่ล่ะ หว่างบ่จักมื้อที่ผ่านมาเนี่ย ที่ว่าวงสาวน้อยเปิดออดิชั่น ก็ว่าสิไปคือกันในช่วงวันที่สิบหกที่ผ่านมานี่บ่นะครับ ก็ว่าสิไปอยู่ แต่ว่ามันก็ยังคิดอยู่ว่าเอาจั่งใดกับชีวิตดี คือสิไปบ่บ่ไป เพราะตอนแรกบอกไว้ เอ้า อย่ามาขวางกล้อง <laughs> หนี <laughs> นะครับ เพราะตอนแรกบอกไว้บอกว่าเดี๋ยวจะต้องกลับมาบ้านอะคาเดมี่ เพราะตอนแรกผมก็บ่นึกเนาะว่าน้องมันสิ ไอ้ ได้ออก น้องมันบ่ได้ออกเองเดะ แต่ว่า อ่า มันก็จั่งใดล่ะ ก็มีเหตุที่ต้องให้ออก แต่ก็ไม่โทษใคร เพราะว่าเคารพการตัดสินใจของทุกคนนะครับ อันใดดีเราก็ว่าดี อันใดบ่ดีเราก็ว่าบ่ดีนะ มันเป็นประมาณนั้น ก็คือต้องยอมรับความจริง บ่แม่นว่าโทษนั้นโทษนี้เนาะ เออ หลายๆคอมเมนต์เขาก็ว่ามาว่าให้ปรับปรุงตัวพัฒนาจั่งซั้นจั่งซี้ คิดว่าน้องเข้ามาดูแน่นอนนะครับ เพราะว่าคลิปช่องพี่ฟลุ๊คนี่จั่งใดจั่งใดก็ต้องเข้ามานะครับ แต่ว่านางบ่แสดงตนดอก นางบ่ค่อยคอมเมนต์ดอก แต่ว่าเวลานั้นนางสิเอาไปเว้าส่วนตัวนะครับ ไปเว้านำกันว่า เอ้ย อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ เห็นคอมเมนต์เกือบทุกคอมเมนต์นางก็เข้ามาอ่านเรื่อยๆนะครับ ในช่องนะครับ แต่ว่านางบ่ค่อยตอบกลับนะครับ มาแบบเหมือนเป็นสายลับจั่งซี้นะครับ อ่า แต่ว่าอันใดแบบ แต่ว่าช่วงนี้ไม่รู้ว่ามีเวลาหรือเปล่า เพราะว่านางก็ซ้อมแล้วเดะล่ะ เห็นว่าซ้อมแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิไปลองสะกิดถามเบิ่งก่อนว่าได้รับบทใดเป็นตัวร้ายตัวดีตัวโกง ตัวนางเอกนะครับ ได้รับบทใด แต่ว่าถ้าอย่างอีแหล่นี่นะ ในความรู้สึกผมนะ เป็นตัวร้ายกำลังมันเลย สายตานางมันได้เนาะ สายตาอันโลโล่ใหญ่ๆเนาะ เห็นหน้ามูยูเนาะ <laughs> นะครับ ไปเป็นตัวร้ายนะครับ ตัวตบตัวเตะนางเอกจั่งซี้ คือสิได้อรรถรสเนาะ แต่ว่านางก็ ต้องเขาเอิ้นหยังนะมีศีลแสดงจักขึ้นจักหน่อย เพราะว่าห่าลางเทื่อนางก็ยังหลุดขำแหน่จักหน่อยจั่งซี้เนาะ เออ แต่ว่าเว้าพื้นการรำบ่ บ่น่าห่วง จากที่ จากที่คลุกคลีอยู่มาด้วยแล้วเรื่องการรำไม่น่าห่วงนะครับ นางเป็นคนที่เก่ง เก่งตรงที่ว่าขอแค่มีไกด์ก็ร้องตามนะครับ ขอแค่มีไกด์ก็ร้องตามได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียน หว่างหั้นคลิปมันตัดไปเดะบัดนี้ ก็มาต่อคลิปใหม่ก็บ่เป็นหยังนะครับ นะครับ แต่ว่านางเป็นคนเก่งอีหลี ก็คือแบบจั่ง จั่งเวลาผมติวให้นางเนาะ เวลานั้นก็บ่ได้ บ่ได้ว่าสอนรำเดะ ร้อง ร้องเป็นไกด์ให้นางก็สิไปซ้อมมะง่อมมะแง่มของนาง จักหน่อยนางก็ได้นะครับ เป็นคน เป็นคนประมาณนี้ ถ้านางตั้งใจเฮ็ดอีหลีนางได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดห่างหายไปบ้างก็ลืมนะครับ ธรรมดาสมองคนก็สิเป็นประมาณนั้นนะครับ หลายๆคนสงสัยมานะครับ บัดทีนี้อีกคำถามหนึ่งว่าติบอกว่าน้องจะได้กลับไปอยู่สังกัดสาวน้อยไหม มันอยู่ที่น้อง เพราะว่าบ่ทางบอสเองเขาก็บ่ได้ปิดโอกาสนะครับ เขาก็ให้โอกาสอยู่ แต่มันอยู่ที่น้องว่าจะกลับไปหรือไม่กลับไปยังไง ถ้าเกิดติดใจระเบียบ อ่า ก็อาจสิอยู่ระเบียบต่อต่อไป แต่ถ้าเกิดยังคิดถึงสาวน้อยอยู่ ฤดูกาลหน้าหรือฤดูกาลถัดไปก็อาจจะได้เจอนะครับ รุจิราเพชรบ้านแพงเหมือนเดิมนะครับ ก็อยู่ที่การตัดสินใจของน้องนะ เพราะผมก็บ่รู้นะครับ บ่ บ่ก้าวก่ายในบางเรื่อง เพราะว่าก็คุย ก็คุยกันได้ทุกเรื่องแหละ แต่แบบนางก็ให้โอกาสนางได้ตัดสินใจอิหยังของนางจั่งซี้นะ ให้นางได้มีเวลาคิด บัดทีพอคิดตัดสินใจได้แล้วผมก็จั่งได้เอามาเว้านะครับ จั่งได้ปรึกษาจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็มาตอบคำถามนะครับพี่น้อง คลิปนี้ลงไว้ส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกำลังใจให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าสิมาเว้าเรื่องหยังถ้าฟังเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย <laughs> ปิดคลิปแล้ว